กราบสวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางประเทศไทยเฮานะครับ หรือว่าสิเป็นทาง สปป. ลาว แล้วก็เอื้อยๆ อ้ายๆ พ่อๆ แม่ๆ ทางต่างประเทศนะครับผม ที่เป็นส่งกำลังใจ แล้วก็เป็น FC พลังบวกของน้องหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้นะครับก็มาเว้าเรื่องหว่างมื้อวานนะครับ หว่างมื้อวานนี้น้องมีเซอร์ไพรส์ครับผม จากพ่อฮักแม่ฮักอยู่ทางอเมริกานะครับเนาะ เพิ่นกะเซอร์ไพรส์น้องแบบ โอ้โห นะครับเนาะ น้องก็คือสิดีใจแฮงแหละครับผม ทั้งเว้าทั้งสั่นนะครับ เห็นน้องจากคลิปมื้อวานนะครับเนาะ ทั้งเว้าไปนำ ทั้งสั่นไปนำนะครับ แล้วก็ทั้งนับเงินไปนำ พี่น้องครับผมนะฮะ พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นกะเบิ่งแยงน้องหล้ามาดนแล้วล่ะว่าซั่น ให้กำลังใจอยู่ห่างๆ แต่ว่าช่วงคริสต์มาสเนาะ เพิ่นก็อยากให้น้องนะครับผมได้รับนะครับรางวัลน้ำใจนะครับผมจากพ่อๆ แม่ๆ เพิ่น แต่เพิ่นหังบ่ได้ประสงค์สิออกนามนะครับผม ก็รับไปเต็มๆ เลยครับผม 5,000 ดอลลาร์นะครับ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเนาะ หลายเติบนะครับ จุดประสงค์เพิ่นเนี่ยให้เอาเงินส่วนนี้นะครับไปซื้อกำไลทองนะครับ เอาไว้ใส่ตอนออกงาน เพิ่นว่า ต้องแสดงความดีใจนะครับผม แสดงความดีใจกับน้องด้วยเนาะ ที่มีพ่อฮักแม่ฮักนะครับ เพิ่นที่ซอยสนับสนุนนะครับ เพิ่นที่ยังคอยเป็น เขาเรียกว่าลมใต้ปีกนะครับผม คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอนพี่น้องครับผม ผมเชื่อจั่งซั้นเนาะ แล้วก็มามื้อนี้อีกพี่น้อง ห่วย เซอร์ไพรส์หยังคือสิเซอร์ไพรส์ซับซ้อนแท้ <laughs> FC ก็หัวใจเต้นนะครับ <coughs> 9.9 ริกเตอร์ครับผม เพราะว่าด้วยความตื่นเต้นนี่แหละนะครับ ผมคนหนึ่งนะฮะที่ตื่นเต้นนะครับผม ว่ามื้อนี้ก็ ผมก็เพิ่งทราบข่าวมาหว่างใดๆ นี้คือกันว่ามื้อนี้น้องหล้านะครับ เพิ่นก็ได้รับของเซอร์ไพรส์จากแม่วิไลพรนะครับ เป็นแม่ฮักเพิ่นนะครับเนาะ ที่เพิ่นก็เบิ่งแยงกันมาตั้งแต่พุ้นล่ะครับ อยู่สารคามนะครับเนาะ จนเท่าคุมื้อนี้ก็ยังดูแลลูกสาวเพิ่นอย่างดีนะฮะ ล่าสุดก็คือน้องหล้าเพิ่นไปคุยกับบริษัทรับสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับผม ของขวัญนะครับ วันคริสต์มาสที่แม่วิไลพรนะครับ จัดให้น้องหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่ อุ้ย นะครับ บ้านหลังงามๆ เลยแหละครับพี่น้อง กะดีใจนำน้องอีกครับผม มื้อวานก็ว่าดีใจแล้ว มามื้อนี้ดีใจครับผม ยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ สุดยอด สุดยอดครับผม แข่งบุญแข่งวาสนาเนาะครับเนาะ มันแข่งกันยากนะครับ มีบุญมีวาสนาเด้ครับ จั่งมีพ่อฮักแม่ฮักนะครับผม บ่ว่าสิเป็นทางไทยนะครับ ทางลาว แล้วก็ทางต่างประเทศ เพิ่นให้กำลังใจหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่ตลอดมานะครับ แล้วก็คือสิให้กำลังใจกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปดนๆ พี่น้องครับ เพราะว่าเนี่ยอีกประมาณ 5 มื้อน้องหล้าก็สิได้เดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์ เพื่อที่จะทำการถ่ายคลิป ถ่าย MV ถ่าย MV เนาะครับเนาะ พล็อตเรื่องต่างๆ เนี่ยน้องหล้าก็เว้าให้ผมฟังนั่นแหละครับว่ามันเป็นจั่งซี้จั่งซี้เด้อพี่หนึ่ง มักบ่แบบนี้ ผมก็ว่ามักครับผมนะครับ คล้ายๆ กับชีวิตของน้องหล้าเลยแหละนะครับ ต้องถ้าติดตามนะครับ ถ้าติดตามว่าอยู่ใน MV นั่นสิไปถ่ายอยู่หม่องใด อยู่ใน MV นั่นมีผู้ใดร่วมแสดงนำแหน่นะครับเนาะ กะสู้ๆ ถ้าเป็นกำลังใจนะครับ แล้วกะถ้าเชียร์เพลงนะ กอดใจให้หล้าแหน่ไปพร้อมๆ กันนะครับ ออกมื้อใดก็มื้อนั้นแหละครับ พลังบวกเฮามาตุ้มมาโฮมกันนะครับ มาส่งกำลังเอิกกำลังใจเนาะ แล้วก็มากดไลค์กดแชร์เพลงนะครับ แล้วก็มาปั่นเพลงไปพร้อมๆ กัน ล้านวิวแตกมื้อใดนะครับ ผมกับพี่น็อตก็ว่าสิไปสะขึ้นเหนือครับ ไปเฉลิมฉลองนะครับผม ล้านวิวที่สะขึ้นเหนือที่บ้านน้องหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่นี่แหละนะครับเนาะ จั่งใดก็เอาให้ฮอดล้านครับผม ฮอดมื้อใดก็ซ่างนะ แต่ขอให้แต่ฮอดนะครับ ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ แล้วก็ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง ฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกัน ท้ายคลิปนี้แหละครับ ผมเอาบรรยากาศนะครับ เอาบรรยากาศของครูกับลูกศิษย์นะครับ ตอนที่น้องไปเข้าห้องอัดนั่นแหละ เป็นบรรยากาศที่ครูกับลูกศิษย์เพิ่นอวยพรกัน เพิ่นเว้ากัน เพิ่นให้คำแนะนำนะฮะกับลูกศิษย์เพิ่นนะครับ มื้อไปเข้าห้องอัดกะอาจารย์พลเด้ครับผม ก็คือว่าเซ็นสัญญานะครับผม เซ็นสัญญาเพลงต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสได้อัดคลิปนะครับ บรรยากาศที่หล้าลำละครนะครับ เพิ่นกะคุยกับอาจารย์เพิ่นนะครับ อาจารย์พลเนาะนะ แล้วอาจารย์พลกะอวยพรให้น้องหล้านะครับผม เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นพี่น้องครับผม ถ้าติดตามท้ายคลิปนี้เด้อครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลอง แล้วก็ให้ทุกๆ คลิปนะครับของช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนำเด้อพี่น้องครับผมนะครับ ที่สำคัญก็ถ้าอยากสนับสนุนช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองเนาะครับเนาะ ก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องครับผม และก็ขอบคุณหลายๆ นะครับที่ยังฮักยังหอม ขอบคุณหลายๆ ที่ยังส่งกำลังใจ ส่งพลังบวกนะครับ ให้ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองตลอดมา ขอบคุณอีหลีนะครับ ท่านใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมกะกดติดตามช่องให้แหน่เด้อพี่น้องครับผม กด Subscribe ให้นำแหน่ กดกระดอกกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองครับ ช่วงนี้นะครับผมนะฮะ เอาเป็นว่าเฮาไปฟังนะครับผม บรรยากาศคลิปนะครับระหว่างอาจารย์นะครับอาจารย์พ้นกับน้องหลาลำละครเพิ่นเว้าจากันนะครับเพิ่นให้กำลังใจเพิ่นอวยพรต่างๆนะครับซึ่งกันและกันนะครับเนาะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเอามาฝากกันท้ายคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปพร้อมๆกันดีกว่านะครับ
คันว่าดังมีชื่อเสียงหนูก็บ่ลืมอาจารย์ก็คือเป็นครูเบิกทางให้หนูเป็นเพลงแรก
สิไปเล่นนำดอก
บ่เชื่อดอก
ครับไปเล่นนำดอก
บ่เชื่อดอก
คันมี
อาจารย์เวียกงานการสร้างหลาย
ไปเดี๋ยวก็ได้ไป
เอออาจารย์งานหลายอยู่
สะขึ้นเหนือเด้ สะขึ้นเหนือเด้
เดี๋ยวก็ได้ไป
เพราะว่าเพ
ช่วยฉลองล้านวิวนำกัน
ครับผม
ลงนี้มันเป็นเพลงแรกแล้วก็เป็นอาจารย์ก็เป็นครูเพลงที่เบิกทางให้หนูได้สานต่อ
ด้วยครับอาจารย์
เฮ็ดเอา
โดย
อืม
คือ อย่าไปคิดหยังหลายเอาง่ายๆว่าเราเป็นศิลปินอันใดบ่ดีคำใดคำด่าเราปล่อยผ่าน อันใดที่เป็นคำด่าเราปล่อยผ่านเลยเรามีหน้าที่สร้างความสุขให้คนดูคิดแค่นั้นพอ
โดย
นั่นล่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้
โดยขอบคุณค่ะ
ครับสู้เอา
ขอบใจหลายๆขอบคุณหลาย
สู้เอา สู้สู้
ใจสุดๆ
สู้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 
ๆดีใจแบบ ไฮไลท์เรือเลยอาจารย์คือว่าแต่งเข้ากับชีวิตแท้
เอางานใส่กระเป๋าไว้แบบนี้อย่าให้มันยับ
นั่นล่ะ บัดนี้ก็เราก็สู้เอา
โดย
entertain คนเบิ่งคนฟังอันใดที่มันบ่ดีเราก็ปล่อยผ่านไปเรา
ก็
นะ
บ่ต้องไปใส่ใจ
เป็นห่วงอาจารย์อยู่หนูก็ได้ก็หนูก็รู้ว่าอิหยังหลายอย่างก็
บ่เป็นหยัง เรามันเป็นวิชาชีพเราเนาะเราเอาความจริงมาพูดกันแหม
ห่วงเจ้าของนั่นแหละ
มันเลือกที่ฮักมักที่ชังบ่ได้เดะ
บ่แบบ
แม่นครับ
ไออาจารย์เขานั่นเขาเป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วมันมี
มันผู้ใหญ่เขาก็เข้าใจเราพ่อแม่พ่อผู้ใหญ่แม่พรเพิ่นก็เข้าใจเราหมด
คือ
เพิ่นดีเดะ
อืม
เพิ่นดีอยู่เพิ่นเข้าใจเบิดนั่นล่ะ
แม่นครับ
พ่อผู้ใหญ่แม่พรแต่มัน เอาง่ายว่า คนรอบนอกพู้นล่ะ FC พู้นล่ะเพิ่นหยุมกันเอง
อืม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 
ก็มาแต่อย่างนั้นแหละครับเนี่ย
FC เขายุ่งกันเอง
ผมอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่น้องเข้ามานี่เห็น
ผมก็
อาจารย์ก็รู้อยู่ว่าเป็นจั่งใดหนูก็บ่อยากเว้า
ไลฟ์ยามใดก็บ่ทนแต่สิอั่นตอบห่าลางเที่ยอั่นพิมพ์เข้ามาอั่นหูขี้ก็มีจั่งซี้
อืม
ค่ะ
ก็ได้แต่หัวเราะแหล้ว
ก็นั่นแหละก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้อาจารย์อาจารย์ก็โทรมา
บ่เครียดเดะ บ่ได้เครียดบ่ได้ซีเรียสอิหยังมีแต่เว้าให้คนรักกันมีแต่คนเว้าให้คนหัว
โอเคครับโอเค
เรา บ่อยากเห็นภาพที่มันลบเนาะ
แม่นครับ
เราอยากเห็นแต่ภาพที่มันบวกๆ
แม่นแม่นแม่น
อ่ะสู้ให้ประสบความสำเร็จอ่ะครับสาธุสาธุ
ครับขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เดินทางก็เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบคุณ
เช่น
ครับ
ครับผมเช่น
กันครับ
เดินทางปลอดภัยอันนี้อ้าย
กันครับผมเช่น